ถ้าหากเกิดเสียบ OBD2 ไปแล้วมีไฟโชว์เกิดขึ้นนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ ก็วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือ ดึง ปลั๊กออกจากตัว OBD2 ก่อนนะครับผม จากนั้นก็ดับเครื่องครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปที่ตัว OBD2 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวไฟโชว์ที่ เห็นในครั้งแรกหายไปแล้วนะครับผม ก็อย่างไรก็ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ ทักเข้ามาได้ นะครับ ยินดีให้คำแนะนำได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอขอบคุณในการรับชมคลิป นี้นะครับ